ดังนั้นถ้าเราดับฉันทะราคะนันทิตัณหาได้นั่นคือนิพพานนิพพานแปลว่าหรือหมายถึงว่าความดับเย็น นะ การดับเย็นสนิทซึ่งตัณหาคือความอยาก นะเราก็จะได้สภาพธรรมคือ นิพพานธาตุยาหรืออสังขตาธาตุ นะ เป็นธาตุที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งมันได้ นี่คือสภาพเดิมของพวกเราทุกคน แต่เราเข้าไม่ถึงมันเพราะเรามีอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ในอะไรไม่รู้ในทุกข์ ทุกข์คืออะไร ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ รูปเป็นทุกข์รูปแตกสลาย เวทนาเป็นทุกข์เวทนาแตกสลายไหม แตก มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขเกิดมาแล้วก็ดับทุกข์เกิดมาแล้วก็ดับ เฉยเฉยเกิดมาแล้วก็ดับเห็นไหม มีใครคิดทั้งวันไหม ไม่มี ความคิดเกิดมาแล้วก็ดับไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคต นี่คือสัจจะความจริง เห็นไหม วิญญาณเกิดดับตลอด นะ เนี่ย เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราทราบแล้วเนี่ยเราจะปล่อยวางได้นะเราจะหลุดพ้นได้จากสิ่งที่ไม่ใช่เรา แต่ถ้า เรา ไม่เข้าใจหรือว่า ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการปล่อยวางสิ่งนี้ นะ การเกิดใหม่ก็ยังมีต่อไป นะ การเกิดใหม่ที่มีต่อไปเนี่ย สังสารวัฏเนี่ยพระองค์บอกน่ากลัวเพราะเราจะเกิดในสามคติข้างล่างเป็นส่วนใหญ่ มนุษย์นานๆได้ที เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ ที่ทิ้งลงไปในน้ำท่วมทั้งผืนโลก ยากมาก เทวดา นานๆได้ที เทวดาชั้นนี้จะได้โยมต้องได้สมาธิฌาน1 2 3 4เทวดาชั้นนี้โยมจะได้ต้องได้สมาธิระดับอรูป ถ้าโยมทำสมาธิไม่ได้ สองภพนี้ก็ไม่อาจไปเกิดได้ โยมจะได้เป็นเทวดาชั้นกามภพจะต้องสร้างอะไร <coughs> เทวดากามภพพระองค์ ตรัสเรื่องบุญกิริยาวัตถุสาม ทาน ศีล ภาวนา เทวดา <coughs> กามภพและมนุษย์เนี่ย ทานศีลภาวนาพระองค์บอกว่าถ้า ทำทาน นิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อย จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ตระกูลต่ำ นะเป็นคนยากไร้พิการ นะเป็นคนยากจน นะ ให้ทาน พอประมาณ รักษาศีล พอประมาณ จะเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ นะ อันนี้ชั่วนะ ให้ทานมีประมาณยิ่ง มีประมาณยิ่ง รักษาศีล มีประมาณยิ่งนี่เรามาดึง keyword ในพุทธวจนะออกมานะ ถ้าโยมจำพระสูตรโยมอ่านพระสูตรเยอะเนี่ย โยมจะรู้ว่าอาตมาหยิบจากพระสูตรนั้นพระสูตรนี้มานะ รักษาศีลมีประมาณยิ่งจะเกิดเป็นเทวดา ชั้นกามภพทั้ง6ชั้น ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี นะ ถ้าให้ทานเป็นอติเรก รักษาศีลเป็นอติเรก จะเกิดเป็นราชา ของเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี เราก็เลือกเอานะ นั้นในชีวิตใครเคยให้ทานไหมถ้ายังไม่ให้ก็ลองให้ดู ส่วนการให้ทานแบบไหนก็ตามถ้าโยมวางจิตผิด โยมก็ยังเวียนว่ายตายเกิด วิธีวางจิตถูกในการให้ทานคือวางจิตอย่างไร ให้ทานต้องคิดอย่างไร ถ้าให้ทานวางจิตถูกคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน เวลาให้ทานเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยรู้วาระจิตของมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ย พระองค์บอกคนจะคิดยังไงบ้าง นะ ให้ทานละหวังผลในทานมีไหมเวลาคนให้มี หวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มี มุ่งการสั่งสมมีไหม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้มีไหมมี คิดว่าให้ทานเป็นการดี คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า นะเชื่อตามฤาษีโยคีหรือคนอื่นที่พูดมาบอกมานะเช่นหมอดูมาทักมาเนี่ย เดี๋ยวอีก3 เดือนจะป่วยนะไปให้ทานซะนะไปถวายสังฆทานอะไรอ่ะไปอ่ะเชื่อคนอื่นไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้านะ ให้ เพราะความปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจ นะให้เพราะอยากมีความสุขใจ อาการให้แบบนี้ทั้งหมดเนี่ย นะ ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ดีไหมดี ให้แบบนี้ไปเกิดเป็นเทวดาจาตุมหาราชิกาให้แบบนี้ไปเกิดเป็นดาวดึงส์ยามาดุสิตไล่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ ตายไปก็ยังไม่พ้นนรก การให้แบบสุดท้ายปรินิพพานได้ คือให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต คืออะไร คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน เห็นไหม ดังนั้นถ้าเรามีการให้แบบนี้ หลังจากตายไปพระผู้มีพระภาคจะบอกว่าพวกเราจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง อายุไขหนึ่งกับ หลังจากตายจากพรหมกายิกา ซึ่งสูงกว่าเทวดาทั้ง6ชั้นนี้แล้ว นะ ก็จะเป็นอนาคามี อนาคามีคือผู้ที่ ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาในไหนไม่ต้องกลับมาในกามภพ กามภพคือ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากามภพ พวกนี้ไม่ต้องกลับมาในกามภพแล้วเหลือแต่รูปภพกับอรูปภพ นะ ก็เหลือสองคติที่เขาจะต้องไปเกิด แล้วหลังจากตายอนาคามีจะปรินิพพาน นะ จะปรินิพพาน ก็คือไม่ต้องเกิดอีก ก็สามารถเข้าถึงอสังขตาธาตุได้นะ อันนี้ก็คือบุญกิริยาวัตถุสามทานศีลภาวนา พวกเทวดากามภพเนี่ยพระศาสดาบอกว่าเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนา เขาทำแค่ทานกับศีลสองอย่าง แต่ถ้าโยมทำทานอย่างเดียวไม่รักษาศีล อะไรจะเกิดขึ้น ให้ทานอย่างเดียว ไม่เอาศีลเลย พระศาสดาบอกว่าจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน โยมเคยเห็นสุนัขบ้านคนรวยไหมนอนสบายติดแอร์ใส่เสื้อผ้าอาหารอย่างดี เขาได้ทรัพย์ของเดรัจฉานนะ ทุกอย่างดีหมด นะ สร้างกรรมทาน โยมสร้างกรรมตรงนั้นก็ให้ผล สร้างกรรมทุศีลก็ให้ผล กรรมยุติธรรมส่งผลหมด นะ ดังนั้นถ้า จิตเรา ไปตั้งตรงไหน กรรมเกิดตรงนั้น นะ เพราะพระองค์เปรียบ ตัววิญญาณเนี่ยเหมือนเมล็ดพืช กรรมคือผืนนา กัมมังเขตังวิญญาณังพีชัง กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของ ผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ ภพใหม่ต่อไปอันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว อานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ถ้า รูปธาตุวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภพก็เกิดขึ้น ถ้าอรูปธาตุวิญญาณไปตั้งอยู่อรูปภพก็เกิดขึ้น นะ นั้นอยู่ที่วิญญาณตั้งอยู่ที่ไหน เวลาสุดท้ายที่เรากำลังจะตาย วิญญาณปฏิทิตังตรงไหนสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป นะ ดังนั้น พระศาสดาจึงให้เราวางจิตตอนตายเนี่ยอยู่กับกายเข้าไว้ นะรู้ลมหายใจเข้าไว้ นะ นั้น ถ้าใครมีศรัทธาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้จริง อธิบายเรื่องทุกอย่างเป็นตรรกะเป็นเหตุเป็นผลทุกอย่างจริง โยมก็ฝึกวางจิตอยู่กับกายให้มาก ความทุกข์ก็จะดับไป และช่วงตายเนี่ยพระเจ้าบอก <coughs> ให้ดึงจิตอยู่กับกายให้มากที่สุด กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกาย โยมจะไม่ลืมอมตะ ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ ใครก็ตามเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นกำลังบริโภคอมตะคือความไม่ตาย นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว พระเจ้าไม่สอนเรื่องอื่นเลย สอนแต่เรื่องทำยังไงให้โยมเนี่ยเอาชนะความตายให้ได้ แล้วก็ไม่ต้องตายอีกต่อไป นะ การเกิดต่อไปต้องไม่มี นะ สัตว์เกิดมาจากไหน เอาอะไรมาเกิด ผลิตขึ้นมา ทำไมคนสองคนเกิดมา นิสัยไม่เหมือนกัน คนนี้เกเรคนนี้มีเมตตานะ คนนี้ชอบทำบุญสุนทานคนนี้ชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เพราะกรรมเก่าทั้งนั้น ทุกคนมีอกุศลมูลและกุศลมูล นะ อกุศลตลอดสังสารวัฏที่ทำมาและกุศลตลอดสังสารวัฏที่ทำมา มันอยู่ที่ธรรมะในปัจจุบัน ธรรมะในปัจจุบันเนี่ยสามารถ ล้มอกุศลมูลและล้มกุศลมูลได้ทั้งหมด ถ้าโยมทำความไม่ดี ที่หนัก อกุศลมูลจะล้ม ความไม่ดีที่หนักคืออะไร อย่างคนคนหนึ่งอย่างสมมติโยมไปฆ่าสัตว์ 1,000 ตัว แต่คนนี้ ฆ่าพ่อคนเดียว คนนี้หนักกว่า พระเจ้าจัดว่าเป็นอนันตริยกรรม นะ เพราะมารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมาก นะ บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร นั้นบุตรคนใดก็ตาม นะ แบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะทำการอาบการนวดการดัดดูแลท่านอย่างดี ท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดทั้ง100 ปี พระผู้มีพระภาคบอกว่ายังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลย แม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาคือให้ศรัทธาในตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา พยายามให้แม่ของเราพ่อของเรา ที่ยังทุศีลอยู่เนี่ยให้เป็นคนมีศีลห้า ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญา นะยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา พ่อแม่เราเนี่ยโอ้โหตระหนี่มากเลยไม่เคยให้ทานหวงแหนให้ท่านรู้จักมีจาคะเสียสละแบ่งปัน นะ ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญา ให้มีปัญญาสัมปทา ให้ท่านเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความแตกสลายความไม่ใช่ตน นะ ให้ท่านรู้ธรรมะข้อนี้ ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ตอบแทนด้วยธรรมสี่ประการ ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ส่วนการตอบแทนอย่างอื่นนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่า ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนเลย เพราะว่ามารดาบิดามีบุญคุณต่อลูกมาก แต่ถ้าเรา ฆ่าได้เนี่ย นั่นคือกรรมหนักอนันตริยกรรมมี5อย่าง ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ทำสงฆ์ให้แตกแยก5อย่างนี้เป็นอนันตริยกรรม ซึ่ง จะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ นะ ต้องพ้นจากกัปหนึ่งก่อนแล้วถึงจะ หมดวิบากของกรรมแล้วก็ สามารถที่จะ มาสั่งสมความดีต่อได้นะ ดังนั้น เราจะรู้น้ำหนักว่าเราทำกรรมแบบใดเนี่ยแก้ได้ทำกรรมแบบใดแก้ไม่ได้ ดังนั้น การแก้กรรมหรือการที่จะสิ้นกรรมเนี่ยกระทำได้ด้วยอริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8เป็นวิธีเดียวในการที่จะทำให้สิ้นกรรม เพราะอะไร เพราะมรรคมีองค์8 <coughs> เป็นเหตุให้เราถอนอุปทานความยึดมั่นจาก ขันธ์ทั้งห้านี้ได้ นะ เรากำลังยึดรูปเป็นเราแต่เมื่อเจริญมรรคแปดแล้วเราจะบอกว่ารูปไม่ใช่เรา เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่ ไม่ใช่ของเราสักอย่าง ระบบของกรรมมีเพราะการทำงานของวิญญาณกับนามรูป การทำงานของวิญญาณกับนามรูปทำให้กรรมมีขึ้น วิญญาณไปตั้งตรงไหนนามรูปเกิดขึ้นตรงนั้น นะ เป็นอย่างนี้ มีหลับด้วยเหรอ วิญญาณตั้งตรงไหนนามรูปเกิดตรงนั้นนะ เพราะนั้นให้เรา <coughs> พยายามศึกษาให้เข้าใจนะ เราจะได้พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนะ พระเจ้าให้เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเพราะว่า ความตายเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะ ให้เราเนี่ยไม่มัวเมาว่าเรายังเป็นหนุ่มอยู่เรายังเป็นคนไม่มีโรค นะ มีความแก่ซ่อนอยู่ในความหนุ่ม นะ มีความตายซ่อนอยู่ในชีวิต นะเพราะนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินกับโลก นะ ชีวิตของเราก็จะ ประมาท นะ เวลาประมาทความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น และถ้าโยมไม่ใช้ ศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย โยมก็จะแก้ทุกข์ไม่ได้ โยมก็จะแก้ทุกข์ไปแบบโลก กินเหล้าเล่นการพนันดูหนังฟังเพลง ก็กลับมาทุกข์ต่อ นะเพราะนั้น วิธีแก้ทุกข์ ง่ายๆพระองค์ก็สรุปรวมที่การละนันทิ ละความเพลิน ตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกนะ เพราะนั้น ถ้าเราตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะ ละความเพลินอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ความทุกข์จะดับไปได้ความทุกข์จะหมดไปได้ นะ